ครับ ตอนนี้เราอยู่รายการ KLPPKS อีกครั้งนะครับ วันนี้จะไม่ได้มาทำ quest กันนะครับ เนื่องจากไอ้ quest ไอ้ raccoon
นะ รับชม GOTG ทุย
ไอ้ quest raccoon เนี่ยที่ทำไว้ขี้เกียจทำอ่ะ มันยากอ่ะ
อะไร
นะ ทำเล่นจนตัวสีดำเสร็จแล้วก็ต้องขอโทษที่ไม่ได้ถ่ายนะครับ
อีกกรรม
เราจะไม่ ไปนี่กัน โอ้ เล่นจนเป็นตัวสีแดงแล้ว เฮ้ย อะไรสีแดงๆ หรือว่าจะมีคนปล้นร้านอะไรสักอย่างอยู่ นั่นไงเห็นแล้ว ลงไปชวบปับ เรียบร้อยอ่ะ โจรนี่เอง ยืนทำไรฮะ ยืนทำไร ตูม ไก่หลับ ยืนทำไร ปับหลับ จนกระจอก อ๋อ ขโมย ไม่เป็นไรอ่ะ พี่เสียงผมเบาปะ
ไม่เบา
ดังปะ ดังกว่าในคลิปปะ
ดัง อะไรนะ
ดังกว่าในคลิปปะ ฮะ ได้ยินปะเนี่ย
เย็น
ชึบ ชึบปุ๊บ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย พี่กันนี่เขาไปเล่นฮิตแมนตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ วันไหนอ่ะ
โอ้นานแล้วแหละ แต่เขาไม่ได้อ่าน
ได้คุยกับพี่ปะ
ที่กันนะ
เออ
ค่อย
ไม่เหรอ อัดวันไหนนะ ที่พี่กันอัดฮิตแมนอ่ะ
เจซี่ให้ไอ้นี่ผู้ชมไปเปล่าทีสาม
ได้ แต่ว่าผมยังไม่เปิดแบบ
นะฮะส่วน
no IP นะ
DS3 นะฮะก็ต้องรอให้เจ้าของคลิปนะฮะ เขาอัพเอง
ไม่ ความจริงอ่ะ เปิดให้ลงอยู่แล้ว แต่ว่า ไอ้นี่ อะไรอ่ะ
อะไร
คือ มันยังไม่ได้เปิดแบบ no IP เข้าใจ
จ่าย
ก็ยังเป็นฮามาชิอยู่ ไม่งั้นก็ต้องทำแบบฮามาชิไปก่อนนะฮะ
ช่างแม่ง
เราเอาแบบฮามาชิไปก่อนก็ได้ ว้าว
โอ้ โอ้อัดเดวิลเมคาย
น้ำลิงสู้ไหมฮะ
บอก
หลับ
อัดเดวิลเมคาย
ว่าแล้ว พอจะตายปุ๊บมันต้องมีแบบนี้เกิดขึ้นตลอดนะครับ อ้าวหลับเรียบร้อยชนอะไรวะ
อัด Devil May Cry 4ดีกว่า
เฮ้ยมันเรามาเกิดตรงไหนเนี่ย พี่ผมตายเพราะโดนรถชนตายนี่ต้องเล่นใหม่เลย เหรอ
<laughs> ทำไมช่างอนาถเช่นนี้
มันไม่ต้องเล่นใหม่หรอกแต่มันเกิดที่ไหนก็ไม่รู้
มีกรรม
ไม่หรอกมันเกิดที่เดิมอะ ฟืบ ชึบ
ฮึบทำหน้าเหยาหมิงแล้วกด ESC ข้ามไป
เฮ้ยหนังสือพิมพ์ ชึบ
เดี๋ยวไม่ขาด
เลย เราเป็นคนดีฮะเราไม่มีค่าเงินจ่ายค่าหนังสือไทยรัฐไทย
ทีนี้ก็ ที่โอ นะฮะ ได้อยู่
เจอแล้ว
ดีนะฮะ
อยากเล่น The Amazing
เราก็จะมารีวิวกัน
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรสีแดงๆ
นะ May Cry 4 Devil May Cry
เฮ้ยเดี๋ยวนะ Devil May Cry ผมเล่นแล้วแต่ว่า
เสียง
Devil May Cry 4
นะเราก็อยู่กับเจ้าของรายการ KLPPKS นะฮะ
ครับ
ขอเสียงนะครับ
สวัสดีครับ ผมรายการ
ผมก็
GOTG ครับ จับศพขว้าง
อะไร อะไรอ่ะแม่
ไม่ได้ เรียบร้อยอ่ะศพร่วง
นะครับโอ้โหต้องเล่นตั้งแต่ mission แรกครับพี่
เอาเริ่มเล่นใหม่เลยเหรอ
ฮะไม่ เล่น
Human ปะ Devil Human พี่เล่นยัง
Devil Hunter นะ
อันนั้นแหละ เล่น mission อะไรแล้วอ่ะ
ฮะ mission 3
นั่นเหรอ2 เลย
นะ เราก็ต้อง นะ
บอสอีกนิดเดียวจะตายแล้วโดนตวัดเข้าให้ทีเดียวหลับ
บอสไปนะฮะซึ่งเป็นบอสที่กากสุดๆนะฮะ
กากเหรอ ผมว่าไม่กาก
ถ้าเกิดเล่น Devil Human ก็ต้องเก็บ Go Off มันถึงจะชนะได้ ให้เกิดเองตาย
อ๋อ Go O R P
นะนี่คือสกอร์ที่ผมเล่นไว้รอบที่แล้วนะ
พี่เรา Human กับ Devil Human มันต่างกันตรงไหนอะ
ฮะ
อยากรู้
Human คือเป็นโหมด easy Devil Human คือ normal
เอาเหรอ นึกว่าปกติแล้ว
นะฮะเราต้องอัพอันนี้ครับ
มีรถหรือเปล่าเนี่ยฮะ
S in combo B steak เราจะเก็บตังค์เราจะเก็บวิญญาณเอาไว้
ว่าละ ว่าละ เราให้ทำอะไรล่ะ
อัปเกรด ซีนะฮะ
ไม่บอกให้ทุบโอ้
นะครับเราก็จะมาเริ่มกันฮะ กด A
ให้ทุบรถคนอื่นเนี่ยนะ
W D S เพื่อเป็นการเดินนะ ส่วนกด I เพื่อเป็นการ ฟันส่วนกด J เป็นการยิงปืนฮะส่วนกด K ก็จะเป็นการ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ ทำไมเขาให้ทำลายรถคนอื่นน่ะที่มันไม่ใช่คนร้ายอ่ะ
อ๋อ ช่างมันเถอะนะฮะส่วนกด K เป็นการกระโดดนะฮะกด L จะเป็นการใช้ Devil Bringer
ครับ รู้แล้วครับ
จับยกปึ้ง กระตุกนะฮะกดเจนะฮะ
กดเจเพื่อจะให้หายกระตุกหรือไง
หุย ไม่ใช่ละ นะเราก็ต้องทำหน้ายอมอีกแล้วก็ยิงมันต่อไปฮะ
เล่นด่านอะไรอ่ะอ๋อสู้กับไอ้พระเอกภาคก่อน
ฮะ เต้ ตันเต้นะฮะ
ไอ้นี่ต้องเล่นไอ้นี่อะไรนะ โปรโตไทป์
กด
ผมเล่นแล้วโอ้โหเมฟปะล่ะ
เคเพื่อกระโดดนะฮะ
เล่นภาคหนึ่ง เป็นอเล็กเป็นอเล็ก
โอ้เอส
เป็นอเล็กครับ
อเล็กเมอร์เซอร์
แต่ภาคสองก็เท่ดีพระเอก
พระเอกหัวล้านไม่ใช่อเล็กเมอร์เซอร์แล้ว
เออมันเป็นไอ้จ่า
กูใหญ่กู
เออลงมีสีแดง
กระโดดหลบลูกกระสุนนะฮะ
แสดงว่ามีเรื่องให้ช่วย คน เฮ้ยเลยอ่ะ ข้ารู้ตรงนี้เจ้าไม่ต้องบอกข้า ข้าเป็นสไปเดอร์แมน มิใช่สไปเดอร์เจือน อยู่ไหนวะ โอ้ข้างบนน่ะนะ
กด spacebar แล้วกดเดินแล้วกด
เชฟ
K นะเป็นการกลิ้งหลบกระสุน
แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อคนป่วย
ต้องกระโดด
เดี๋ยวอย่าพึ่งโอเค อ๋อรู้แล้วนะครับเขาติดอยู่ข้างบนนะครับไม่ได้ขาหัก เอ้ยอย่าพึ่ง ปล่อยเขาตายไปได้ไหมเนี่ย
นะฮะแล้วก็ผ่านแล้วนะฮะ cutscene ครับฉากนี้ฮะคุณจะได้เล่นใช้ดาบนะครับ
ยกศพ ร่วง อ่ะไม่อยู่กลางไอ้นี่ก็ไม่ได้อะ อยู่กลางถนนแล้วกันนะ
เท่มากอะ
เอออยู่กลางถนนไป
แล้ว
เอออุตส่าห์ให้ยาด้วยเนาะ
ยกมา กดไป4 ครั้ง
ไปเลยอ่ะ
มันกัด
เฮ้ยเลยเลยยา
โอ้นั่น
เฮ้ย
เองนะฮะ
โอเค <coughs> วิ่งไปเลยอ่ะ อาจจะรู้สึกแปลกๆนะครับที่ไม่สบาย เราต้องทำตามคำแนะนำของพี่เอกที่พี่เอกได้รับมาจากโดเรมอนนะครับ
ลงเดิน กด spacebar แล้วกดเดินถอยหลังเพื่อเป็นการ high roller นะฮะ
โอเคเราจะมาเล่นกันแบบไม่ไร้สาระนิดหนึ่งนะ
กินกู
ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวให้ตามไปใช่ไหม
นี่ไม่ สอย
The Amazing Spider-Man ยืนขวางทำไมฮะ
โดด โอ้
ขวางทำไม
โล
ฮะยืนขวางทำไม
ฮะ
ยืนขวางทำไม
ไป นี่นะครับไม่ใช้
ยืนขวางทำไม
Devil Dealer นะ
ยืนขวางทำ
กด L
ไม
การใช้
อยากตาย
จับหนึ่ง
อยากตาย
ปัก
อยากตายอ่ะโยนศพหน่อย
ไม่โดนนะ
อ่ะ
เออสโล
It's the slowing in the
ไม่โดน
parent ยิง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 
นะครับ อืม
ต่อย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 ทีบทีบต่อย ยิงใส่ยิง
นะครับเดี๋ยวขอก่อน เจสซี่ไปแดกข้าวแล้วนะ
เจ้า ไปทำไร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  อยากโดนเหรอฮะ ชึบชึบชึบอยากโดนปัง ยังไม่ตายอ่ะหลับ Has the rolling in the sky and the rolling in the sky ดึงดึงดึง น่ะมาอีกละ ทำไรไว้ทำไรไว้ฮะ ทำไรไว้อ้าวหลบทันเหรอ ทำไรไว้ฮะทำไร ชึบ หลับหลับหลับ กวาง ปรับ ชึบโอ้เปี้ยง ยังไม่ตายหลับ โอ้ยังโยนเปี้ยงเย่ ชึบ วิ่ง ชึบ โอ้หลุดไฟ โหดโหด
เก่งแล้วไม่ต้องกลัวตายนะ คนเรา
โอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว อย่า อย่าเฮ้ยอย่า โอ้ย ก็ ไม่ต้องคิดเลยว่าต้องแพ้แน่นอนนะครับ เรื่องเหลือแค่นี้ โอ้โหมาทะเลาะอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย It's a rolling in the sky. It's a rolling in the sky. Rolling in the sky. Rolling in the sky. Ding ding ding. Rolling in the sky. Ding ding. Rolling in the sky. Rolling in the sky. Ding ding.
ก็ยังไม่แก่ แต่มันเป็นเด็กรอบ
เฮ้ยทำไมไม่ตาย We are rolling in the sky. Combat. Oh yeah. What's up? Sure for เฮ้ยดราก้อนบอลพี่นิก โอ้ย ชึบโอ้ ชึบเฮ้ยโอ้ ลงน้ำไป Escape free เราจะมาเล่นน้ำโอ้โห Rolling in the sky โอ้โอ้โอ้
เปลี่ยนสีได้
Rolling in the sky นั่นไม่ใช่ดีกว่าน้ำพุร้อน
ด้วยความกรอบ อร่อย
ไต่อะไรวะ
มันก็ไม่แคร์อะไรเงี้ย
โอเคอุ้ยเรือ
งั้นกูไปแล้วนะ
ชื่อ ตัวอะไรอ่ะ ตัวเนาะตัวเนาะ ตัวนะโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว
เรียนทำอะไร แล้วพวกโดนทำอะไรบ้าง
โอ้
ตัวเอาตัวแทนเราไป รถอะ ไว้สมัครจะจับฉลาก มีดวงในการเอาตัวรอด
ชัว
ไป 6 ไป 20 ใบ
โอ้ยหลับ ไม่เสียงดัง โอเคส่วนคลิปนี้เดี๋ยว ไปหาจุดดีๆจบกันนะครับ ชู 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 โอเคกัน วันนี้ เข้าอะไรอะแม่อ๋อข้าวมันไก่ โอเคกินเลย
แม่ไอ้ของขวัญอ่ะสรุปได้แหละคือต้องไม่ต่ำกว่า
ตรงนู้นเลย จึ๊บ โอเคเราจะจบตรงนี้แล้วกันเฮ้ย นะครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอจบกับเกม Spider-Man ไปเพียงเท่านี้เดี๋ยว Yes Yes โอเคก็วันนี้ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับวันนี้จะมาจบแบบสวยๆโย โย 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 โอ เควันนี้จบแบบสวยๆแบบนี้ครับสวัสดีครับ